ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับกลับมาพบพ้อกับพ่อแต้มพี่น้องพี่น้องเนาะ ทาง ช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับมาคุยกันหลังหวยออกเนาะพี่น้องเนาะ ครับรัฐบาลไทยเฮาออกเนาะพี่น้องเนาะเจ็ดหนึ่งแปด หกหกห้า ครับเลขล่างก็ออกห้าเก้า นะครับ ส่วนเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะพี่น้องเนาะศูนย์ห้าสาม หน้าหน้าครั้งที่สองแปดหนึ่งสอง ท้ายครั้งที่หนึ่งศูนย์เจ็ดเก้า ท้ายครั้งที่สองห้าหกหก ครับก็จะออกมาเปลี่ยนเลขเพียพี่น้องหกหกห้า นะครับมาออกรางวัลที่หนึ่งเพีย ครับ เอาพอเตรียมผ้ามาเบิ่งนะพี่น้องเนาะว่ามีอาจารย์ในได้เข้าอาจารย์ในได้รุดนะพี่น้อง ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะ พอเตรียมไว้ซ้ำนี่เห็นบ่พี่น้อง ล่างออกห้าเก้าเนาะ ครับพ่อเตรียมเริ่มจากปู่ศรีสะเกษได้อพี่น้องเด้อ ครับปู่ศรีสะเกษพี่น้อง วิ่งลูดบนล่าง แปด แปดกับสองกับบ่มานะพี่น้องเนาะปู่ศรีสะเกษ นี่คือปล่อยตองงวดนะพี่น้อง ครับบนล่าง แปดห้าตัวใกล้เคียงพี่น้อง ครับอันนี้พระเตรียมจะออกท่านมันบริษัทเนาะพี่น้องเนาะ เอาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง เอาหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเนาะปู่ศรีสะเกษนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองหานพี่น้อง นี่ครับ หนึ่งตุลาคมสองห้าหกเจ็ดรัฐบาลไทยเซียนหนองหาน เด่นบนล่างเก้าตัวเดียวพี่น้อง มาเต็มๆเลยพี่น้องเก้า ส่วนจับคู่พี่น้องเก้าห้าเก้าสามตัวเน้น ออกห้าเก้าเข้าตัวกลับนะพี่น้องเนาะนี่ นี่คือของเซียนหนองหานนะพี่น้อง สุดยอดเลยนะพี่น้องเนาะเลขบอลายหางพร้อม นะครับเอาไผ่โศกไผ่มันพ่อแต้มก็ดีใจน้ำได้พี่น้องเด้อกับเซียนหนองหานเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่คำสนดพี่น้อง ปู่คำสนดบนล่างวิ่งรูดสามกับเก้าโอ้มาเก้าเนาะพี่น้องเนาะ สามบ่มา สามเก้าสามหกลองเก้าหกเก้าเจ็ด ออกห้าเก้าเขาจะเรียกวิ่งเนาะพี่น้องเนาะปูคำสนด นะครับ เอาพระเตรียมกับข้อกราบขอบพระคุณปูหลายๆเนาะครับเนาะปูคำสนดพี่น้อง เอาหัวหน้าพระเตรียมผ้ามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูกูแก้วได้พี่น้องเด้อปูกูแก้วบนล่างวิ่งรูดแปดตัวเดียว บ่มาเลยพี่น้องเนาะแปด ครับ จับคู่กระลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีรุดนะครับ ครับพระเตรียมกับขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆเนาะครับเนาะปูกูแก้วนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานพี่น้อง โอ้เซียนชัยวานกับ บนล่างวิ่งรูดสามกับศูนย์พี่น้องบ่มาจักตัว ได้แค่ศูนย์เก้า สามเก้า ออกห้าเก้า อ๋อหลุดก็หลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพระเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้องอันนี้รัฐบาลไทยเขาได้พี่น้องเด้ออย่าลืม ครับเซียนหนองคายบนวิ่งสามกับห้า โบมาเนี่ยพี่น้อง สามโบมาเน้นที่สาม ครับส่วนล่างวิ่งรูดสองกับเก้าเน้นที่เก้าพี่น้องโอ้ยเสียดายเนาะพี่น้องเนาะ ศูนย์เก้าสามเก้า หกเก้าออกห้าเก้าพี่พี่น้อง หามาเพียมาหาเก่าเพีย ครับนี่คือของเซียนหนองคายเนาะพี่น้องเนาะ เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ ศูนย์เก้าสามเก้าหกเก้าคามไป นะครับ เอาพระเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับสิบหกตุลามาตามกันต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เลขเด็ดสี่แยกคอกวัวพี่น้อง เป็นยังไงพี่น้องโศกหมานมาเนาะกับสี่แยกคอกงัว ครับบนล่างวิ่ง สี่กับห้าเน้นที่สี่พี่น้อง สี่บ่มาเลยเนาะครับเนาะมาห้าพี่น้อง ห้าเก้าเข้าล่างตรงๆนะพี่น้องเด้อนี่ สี่แยกคอกวัวนะพี่น้อง ครับ จุดวินนะครับเนาะ ปรากฏว่าเข่าตรงๆเอาโศกมันไพโศกมันดีใจน้ำเด้อพี่น้องเด้อเด็กเด็ดสี่แยกคอกวัว นะครับ ห้าเก้าเข้าตรงๆนะพี่น้องเนาะ ครับเอาวันที่สิบหกตุลาพอเตรียมผ้ามาตามต่ออีกนะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อที่หวยซองเงินล้านโอ้ยหวยซองเงินล้านงวดนี้พี่น้อง บนล่างวิ่งลูดสามกับหกเน้นที่สามบอมาสามพี่น้องมาหก เข่าตะเลขวิ่งนะพี่น้องเนาะหวยซองเงินล้าน หนึ่งหกสองหก เจ็ดหกเก้าหก เข่าตะเลขวิ่งพี่น้องงวดนี้ ครับเอาบวาเนาะพี่น้องเนาะบวากันมีเขามีหลุดนะครับ เอาวันที่สิบหกตุลาตามกันต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูสามแปดได้พี่น้องเด้อ ครับปูสามแปดบนวิ่งเก้าตัวเดียวพี่น้อง ไปล่างนี่เก่าแต่ว่าชุด มาครบบนนะพี่น้อง โบแมนแล้วนี่มาครบล่างตัวนี้ห้าเก้านี่พี่น้อง ครับ บนเป็นล่างล่างเป็นบนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ ล่างวิ่งศูนย์กับหนึ่งกับบ่มานะพี่น้อง เอาหลุดก็คือหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ ให้วิ่งล่างโอ้วิ่งบนออกล่างปูสามแปดพี่น้อง ครับประจำก็ขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู สามแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนขาดปัดขาดปัดอีดีตัวละพี่น้อง บนวิ่งศูนย์ล่างสองหนึ่งบ่มาจักตัวพี่น้องศูนย์ ครับล่างกับบ่มานะพี่น้องเนาะ สองหนึ่งตัวเดียวเขียนแขนกับบ่มานะครับ อ้าวพ่อแต้มก็ขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เลขลับวงในโอ้ยเลขลับวงในพี่น้อง บ่มาจักโตเลย บนล่างบบนวิ่งหนึ่งกับสาม บ่มาหนึ่งกับบ่มาสามกับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งสี่หนึ่งแปด สามสี่สามแปดล่างติดหกติดศูนย์ติดสามติดหก กับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะหลุด นะครับ อ่ะพระเตรียมกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ห้องพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ชุดบน เจ็ดกับศูนย์กับบ่มาจักตัวพี่น้องเพีย มาหลักแสนหลักหมื่นพี่น้องเจ็ดหนึ่งเพีย มาออกข้างหน้าเสยเนาะพี่น้องเนาะ เอาพ่อเตรียมกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ครับ อันนี้คือชุดบนเนาะพี่น้องเนาะชุดล่างการลุดไป เน้นแปดสามเก้าสาม ออกห้าเก้า ส่วนเลขวิ่งนี่มันหลุดนะพี่น้องเนาะสามโมมาเลยพี่น้อง ขับเกินมันอันมันหาซื้อยากไร เนาะพี่น้องเนาะพอเตรียมกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้อง ครับ เอาวันที่สิบหกตุลาเขามาตามกันต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอไว้นะพี่น้องเนื้ออาจารย์นักคิดนักคำนวณนะครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหน้าครั้งที่สองท้ายครั้งที่หนึ่งท้ายครั้งที่สอง สังเกตมึงพี่น้อง หกหกห้าอันนี้ห้าหกหก นะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาไปพอกันอีก สำหรับเลขไทยเลขรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็ขอลาไปก่อน นะครับสวัสดีครับผม